สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนสิงหาคม 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงโดยรวมทั้งเรื่องของการงาน การเงินแล้วก็ความรักนะคะ เดี๋ยวเอฟจะกรอกไว้ที่ความคิดเห็นด้านล่างหรือ description ข้างล่างให้นะคะว่า ต้องหาลัคนาแบบไหนเข้าไปในเว็บไซต์อะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะที่ไพ่ทาโร่ค่ะ เปิดไพ่ทาโร่กันก่อนเลยค่ะ ขอดู ตัวตน ของชาวลัคนาราศีพฤษภหน่อยค่ะ The World ค่ะ โอ้ สมบูรณ์แบบค่ะ ไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเป็นใบแรกเลย The World ชีวิตของคุณเดือนนี้เป็นชีวิตแห่งความอุดมสมบูรณ์ มีเหตุให้จะต้องได้รับสิ่งดีๆเข้ามา มีเหตุให้มีความพึงพอใจในตัวเอง แล้วก็มีความสุขในชีวิตของตัวเองดีนะคะ The World คือแบบอุดมสมบูรณ์ที่สุด <laughs> Success อะไรแบบนั้น Complete นะคะ Achievement โอ้ ภพของการเงินได้ไพ่ The Lover ดูสิคะ ได้ใช้จ่าย มีเงินเข้านะคะ ได้ทำอะไรตามใจของตัวเองในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นเดือนแห่งความสุขสมหวัง แล้วก็มีคู่รักที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู ในเรื่องของการเงิน บางคนได้แบบ เงินมาโดยเสน่หา ลาภมาโดยเสน่หา บางคนมีเกณฑ์พบรักนะคะ มีเกณฑ์พบรัก มีเกณฑ์เจอคู่ที่เขาจะทนุถนอมหัวใจ แล้วก็เป็นคนที่แบบสายเปย์อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ บางคนมีเกณฑ์เจอสายเปย์ บางคนเป็นโสดมานานด้วยนะคะ เอฟจะอ่านให้เลย ตัวตนก็คือแบบ ได้ The World แล้วก็ The World แปลว่าความอยู่ได้ด้วยตัวเองก็มีความสุขมานานน่ะ ใช้ชีวิตด้วยตัวเองก็มีความสุขมานาน แล้วอยู่ๆ มีคนเข้ามาเคียงใกล้แล้วเป็นมนตรีแห่งชีวิต เป็นคนที่จะคอยทุ่มเทดูแลและเอาใจใส่คุณอย่างที่สุดนะคะ เหมือนกับว่าถ้าต่อให้คุณไม่มีใคร คุณก็มี ความรู้ความสามารถ คุณก็มีแหล่งที่จะหารายได้ส่งเสริมตัวตนชีวิตของตัวเองให้อุดมสมบูรณ์ คือชีวิตดีเลิศในช่วงเดือนสิงหาคมนี้สำหรับชาวพฤษภนะคะ ดีมากๆเลย โอ้ The Empress ดีมากนะคะ สหัชชาได้ The Empress เป็นที่รักของผู้คน เป็นที่อุปถัมภ์ของลูกค้า ทำอะไรก็ได้ดี ทำงานออนไลน์ยิ่งได้ดีเลย สื่อสารอะไรออกไปผู้คนเชื่อถือ และผู้คนทนุถนอมห่วงใยดูแล ผู้คนอยากจะคอยตามใจเอาใจใส่อะไรแบบนั้นนะคะ คุณเป็นที่รักของผู้คน ไม่ใช่ว่าที่รักในเชิงพิศวาสเสน่หาอะไรไปซะหมดนะคะ เป็นที่รักในแบบที่ถูกเมตตาการุณาและอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองค่ะ ติดต่อประสานงานกับใครผู้คนก็มักจะให้เกียรตินะคะ ให้การเคารพนับถือให้เกียรติคุณ มีพลังอำนาจในแบบที่ ถูกเอาใจใส่เป็นคนสำคัญที่ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความรักคู่รักเสน่หาสนิทเสน่หาอยากอยู่ใกล้อยากเจอชิดพิศวาสมากๆเลยนะคะ ภพพันธุได้ไพ่2ไม้เท้าค่ะ รากฐานและความมั่นคงมองเห็นได้อย่างชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอ้ในดวงมฤตยูทับดวงชะตารอบนี้ในบุคคลที่ดวงดีก็จะเริ่มขยับขยายชีวิตของตัวเองก็จะมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงฐานชีวิตรากฐานชีวิตของตัวเองไปสู่ความมั่นคงและมั่งคั่งมากขึ้นสองไม้เท้าน่ะเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาเคยใช้ชีวิตแบบนี้เคย ดำเนินชีวิตรากชะตาเป็นเช่นนี้ในตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมองเห็นอนาคตที่กว้างไกลของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีแน่ๆสองไม้เท้าคือการมองอนาคตมากขึ้นการมองรากฐานรากชีวิตการลงหลักปักฐานอะไรแบบนี้นะคะจะมีเข้ามาแล้วใครที่โสดมานานก็จะเจอคู่ที่จะเข้ามาลงหลักปักฐานใครที่มีคู่อยู่แล้วเขาจะแบบทนุถนอมคุณเป็นอย่างดีเขาจะดูแลเอาใจใส่และมีคุณในอนาคตคุณจะเป็นคนสำคัญยิ่งนะคะ ภพปุตตะได้ไพ่สี่ถ้วย บางคนก็ไม่ได้ดีในทุกเรื่อง <laughs> บางคนก็ไม่ใช่ว่าได้ดีในทุกเรื่องนะคะความน่าเบื่อหน่ายความน่าเบื่อหน่ายใน เรื่องของบริวารบุตรบริวารอย่างนี้นะคะ บางคนก็อาจจะเบื่อหน่ายมีหรือมีปัญหามีเกณฑ์ที่แบบ บุตรบริวารจะนำปัญหามาให้จะนำความเบื่อหน่ายเหนื่อยใจอะไรมาให้แบบนั้นด้วยนะคะบางคนคนอายุน้อยกว่าจะสร้างปัญหาให้ระมัดระวังนะคะ เหมือนถ้าเราเป็นหัวหน้าคน ลูกน้องก็ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่หรอกค่ะนะคะแต่คนที่อายุเท่ากันหรืออายุมากกว่าเขาจะอุปถัมภ์ค้ำชูเราดีแต่คนที่แบบ อายุน้อยกว่าเราเป็นบริวารของเราเขามักจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจประมาณนั้นนะคะ ภพอริได้ไพ่8ถ้วย โอ้8ถ้วยแปลว่าการเดินทางแปลว่าการออกไปจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งบางคนมีเกณฑ์เหนื่อยลำบากใจเกี่ยวกับการเดินทางบ่อยๆนะคะบางคนมีความ เหมือนกับว่าเครียดหรือทุกข์เครียดหรือทุกข์ที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองให้ระมัดระวังการเดินทางด้วยนะคะภพอริอยู่ในการเดินทางขับขี่ ยวดยานพาหนะให้มีความรอบคอบด้วยนะคะระวังอุบัติเหตุอะไรแบบนั้นนะคะ อริอุปสรรคเกิดขึ้นมา จากการเดินทางเขาบอกแบบนี้นะคะ The Emperor ดีมากๆเลย แล้วเป็นไพ่ของแบบ The Empress The Emperor ขึ้นมา พบปัตตานีก็คือคนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนะชาวลัคนาราศีพฤษภดวงคุณดีมากๆ คุณต้องได้สิ่งดีๆ แล้วรอบนี้นะคะ คุณจะได้เจอแบบคู่ครองที่ดีมากๆ เป็นมนตรี เป็นคนที่เป็น ร่มโพร่มไทรให้กับคุณ เป็นคนที่จะอยู่ในชีวิตของคุณแบบที่ปกป้องดูแลแล้วก็ใส่ใจอย่างที่สุดเลย อันนี้ก็คือความรักที่คุณกำลังจะได้รับ จะเจอคู่แท้คู่บารมีเลยนะคะ ลองสังเกตว่าที่ผ่านมาน่ะ คุณเจอสถานการณ์ที่คุณต้องเรียนรู้มาก่อนหน้านี้ไหม คุณเติบโตจนคุณรักตัวเองมากๆเลย ไพ่ของ The World แล้วก็ไพ่ของ The Empress นะคะ เป็นไพ่ของคนที่รักตัวเองมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศใดดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไพ่ของคนที่รักตัวเองมากๆ เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ เป็นคนที่ยืนได้ด้วยแบบขาของตัวเอง แล้วก็มีความสุขจนพึงพอใจในชีวิตของตัวเองแล้วณเวลานี้ คุณอาจจะมีความเบื่อหน่ายแล้วมีความเครียด และไม่ได้อยากที่จะก้าวเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ก็ได้ เหมือนกับมีความสุขแล้วไม่ได้อยากจะแบบดึงใครเข้ามาในชีวิตแล้ว ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง ฉันพึ่งพาตัวเองได้แล้ว ฉันหาอะไรให้กับตัวเองบำรุงบำเรอความสุข อยู่ในชีวิตของตัวเองอย่างสุขสบาย พึงพอใจ อยู่กับดอกไม้ใบหญ้าของฉัน อยู่กับหน้าที่การงานที่ฉันทำทุกวันฉันก็สบายใจ คุณอาจจะเป็นแบบนั้นเรื่อยมา พึ่งพาตัวเอง แล้วก็ตอนนี้เข้าใจความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น เข้าใจว่าเมื่อมีความรักจะต้องเริ่มต้นอย่างไร แต่ก็ไม่ได้โหยหาว่าอยากจะมี คือไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรเลย ฉันสบายใจ ฉันพึงพอใจ ฉันทำอะไรฉันก็ได้ตามใจตัวเอง แต่เมื่อคุณมาถึงจุดนี้ที่คุณดูแลตัวเองได้อย่างที่สุด ที่คุณพึ่งพาตัวเองได้ และคุณรู้เข้าใจในความรัก แต่คุณไม่ถวิลหาความรัก คุณกลับได้ความรักในเวลาที่คุณเบื่อหน่าย ในเวลาที่คุณแบบไม่ต้องมีความรักก็ได้ ฉันอยู่ตัวคนเดียว ฉันสบายใจ ทำอะไรฉันก็สุขสบาย เป็นอิสระเหนือใจของตัวเอง จะกินก็กิน จะนอนก็นอน คุณกลับจะมีคุณ คุณกลับจะมีบุคคล คุณกลับจะมีบุคคลผู้หนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณและคุ้มครองคุณทุกอย่าง จะอยู่ในชีวิตของคุณเพื่อปกป้องเพื่อดูแลและมองเห็นคุณในอนาคตของเขานะคะ ดีงามมากเลย คุณจะเข้าใจเองแหละ ถ้าคุณผ่านแบบนี้มา คุณจะรู้เองว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหนนะคะ และคุณอาจจะต้องมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตเร็วๆนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ อาจจะแปลว่าจากโสดก็มีคู่นะคะ แล้วต้องแบบปรับแผนชีวิตใหม่ทั้งหมดเลยเห็นไหมคะนี่ เอฟคิดว่าคุณกำลังจะได้ลงหลักปักฐานและปรับแผนชีวิตของคุณใหม่ พบมรณะ พบมรณะได้ Knight of Cups ถ้าหากว่ามีเรื่องโชคร้าย คุณจะมีเรื่องโชคดีในภายหลังตลอดเวลา อันนี้น่ะมันเรื่องจริงนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณอาจจะมีเกณฑ์แบบเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆน่ะ ขับรถไปเบียดรถคนอื่น ต้องเรียกประกันมาเคลม <laughs> อะไรแบบนั้นนะคะ ขับรถถอยหลังลืมกะระยะไม่ถูกแล้วไปเบียดเสาเบียดนู่นเบียดนี่ต้องแบบเคลม แต่ว่าอาจจะมีประกันชั้นหนึ่งทำให้แบบฟาดเคราะห์ไปแล้วไม่ได้สูญเสียอะไรแค่เสียเวลา แล้วหงุดหงิดในใจแล้วรู้สึกแบบไม่ค่อยที่จะสบายใจ อะไรแบบนี้หวั่นไหวหวาดระแวงกลัวว่าตัวเองจะขับรถชนนั้นชนนี้อีกอะไรแบบนั้นก็ได้อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะนี่การเดินทางจะต้องระมัดระวังให้มากบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวตนของคุณให้คุณต้องลำบากอะไรเลย แต่มันจะสร้างความหงุดหงิดและสร้างความหวาดระแวงให้กับคุณนะคะ แล้วไพ่บอกเลยว่าในความโชคร้ายจะมีความโชคดีมาเกื้อกูลคุณเสมอ ต่อให้คุณเจอสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้น คุณจะได้รับอะไรบางอย่างที่ชดเชย คุณจะต้องใช้สถานการณ์ณปัจจุบันนี้เพื่อ เขาเรียกอะไรไตร่ตรองความคิดของตัวเองว่าเมื่อคุณเจอปัญหานั้นคุณรับผิดชอบอย่างไร เมื่อคุณไปเจอลักษณะเหตุการณ์ที่คุณจะต้องหงุดหงิดใจไม่ค่อยพอใจมีคนทำอะไรไม่ถูกใจ พูดไม่ถูกใจคุณจัดการกับใจของคุณยังไง ถ้าคุณจัดการของคุณไปด้วยความเมตตากรุณาและอบอุ่นและกล้าหาญอะไรแบบนั้นนะคะ คุณจะได้รับพลังงานที่ดีขึ้น แล้วคุณจะมีความโชคดีมาเอื้ออำนวยคุณในภายหลัง ก็คือคุณจะได้อะไรบางอย่างที่จะมาเป็นของขวัญให้กับคุณในภายหลังในทุกๆ ครั้งที่คุณผ่านการตัดสินใจหรือผ่านความหงุดหงิดใจมาด้วยความเมตตาได้นะคะ ทีนี้ Knight of Cups แปลว่าการอุปถัมภ์ค้ำชู การรักแบบบริสุทธิ์ใจรักแบบอยากเป็นผู้ให้มาในภพมรณะ ภพมรณะของคุณคือภพกระดุมพระของคู่ครองหมายความว่าอะไรภพ ที่จะต้องเป็นปัญหาในชีวิต ที่จะต้องเจอเรื่องสูญเสียในชีวิตของคุณ คือการเงินของคู่ครอง มันอาจจะแปลว่าอย่างนี้ก็ได้ บางคนที่ดวงดี คนที่ดวงดี คนที่มีบารมีมาก เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดี แปลว่าอะไร แปลว่าจะได้เจอคู่ที่พร้อมที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเพื่อดูแลเพื่อใส่ใจนะคะ ถ้าหากคุณเจอสถานการณ์ที่หงุดหงิดใจงุนง่านใจ เจออะไรเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆมาก่อนหน้านี้ คุณจะเจอคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ และพร้อมแบบดูแลเกื้อกูล มันเป็นการชดใช้วิบากกรรมรอบสุดท้ายเล็กๆน้อยๆก่อนที่คุณจะได้เจอคู่ครองอะไรแบบนั้นนะคะทำไมเอฟถึงอ่านอย่างนี้ เพราะว่า สถานการณ์นี้ ก็คล้ายๆกับที่เจอมา <laughs> ก็คล้ายๆกับที่เอฟเจอมานะคะ เพราะว่าอะไร ดาวจันทร์เอฟอยู่ในพฤษภน่ะ แล้วเมื่อกี้น่ะก็เจอสถานการณ์แบบนี้เลยนะคะ ความอะไรนะ ความประมาทของตัวเองน่ะ จะเลื่อนรถถอยรถเข้าไปจอดในห้างอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ไปสอยรถคนอื่นไปเฉี่ยวรถคนอื่นนิดนึง ดีที่มีประกันอะไรแบบนั้นน่ะ แล้วมันก็เกิดขึ้นมาตามตรงตามไพ่เลยนะคะ นี่แหละ คุณจะต้องแบบระมัดระวังนะคะ แล้วก็จะหวาดระแวงไปเป็นอาทิตย์ <laughs> 2 อาทิตย์ เรือนสุภาได้ไพ่ Chariot ค่ะ ชัยชนะและความเจริญรุ่งเรืองหลังจากความภาคเพียรพยายามเดี๋ยวเอฟดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ชัยชนะและความ มุ่งมั่นตั้งใจหลังจากที่ได้ภาคเพียรพยายามไพ่บอกว่าคุณทำอะไรที่มามุ่งมั่นตั้งใจเหนื่อยลำบากอดทนทำไปโลดทำไปเลยมันจะนำมาซึ่งโชคใหญ่ในชีวิตให้กับคุณอย่างแน่นอนมันจะเป็นไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่คุ้มค่าแน่ๆนะคะภพสุภาแปลว่าอะไร ในช่วงนี้ คุณอาจจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆคุณอาจจะแสดงผลงานแล้วเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ก็ผู้คนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณอยู่เสมอๆและคุณทำอะไรคุณก็มักเจริญรุ่งเรืองแต่คุณจะใส่กำลังใจเยอะมากๆเลยคุณจะใส่พลังกายเยอะมากๆเลยคุณจะทำอะไรแบบหนักมากๆเลยนะคะเหมือนสบายแต่ไม่สบายนะเหมือนความสำเร็จจะได้มาแบบสบายๆแต่คุณจะไม่ได้สบายอะไรเท่าไหร่หรอกมันต้องใช้ความเพียรความพยายามเยอะอยู่พอสมควรนะคะอดทนสู้ไว้ไม่เป็นไรนะคะแล้วคุณจะได้รับรางวัลแห่งชัยชนะหลังจากที่คุณภาคเพียรพยายามนะคะ พบการงานได้ความละเอียดละออได้ผลสัมฤทธิ์ที่มั่นคงและมั่งคั่งเข้ามาสู่ชีวิตดีงามสยามประเทศ8เหรียญ8เหรียญพบลาภะ <laughs> โอ้อะไรกันไม่ทำงานไม่ได้ลาภผลเงินทองเลยคุณต้องเป็นคนที่ขยันขันแข็งสักหน่อยในช่วงนี้โชคไม่ได้ไหลมาหาคุณง่ายๆนะคะคุณต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินคุณต้องทำถึงจะได้เงินแต่ทำแล้วได้เยอะนะคะทำแล้วได้เยอะได้แบบอุดมสมบูรณ์ได้แบบมั่งคั่งมั่งมีสีสุขไปเลยแต่เหนื่อยอดทนนะคะสู้ไม่เป็นไรสู้แล้วได้สู้แล้วได้ดีสู้แล้วได้ความเจริญมั่งคั่งรุ่งเรืองนะคะสู้ไปก่อนไม่เป็นไรหรอกค่ะเป็นการพัฒนาศักยภาพของตนและเป็นการฝึกความอดทน แทนดีงามสยามประเทศมากเลยราชินีถือเหรียญค่ะ ความร่ำรวยและความรุ่งเรืองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเพศใดๆก็ตามความอดทนของคุณต้องนำมาสู่โชคใหญ่ทั้งนั้นที่นี้เอสจะมีคำที่อธิบายแบบนี้ด้วยนะคะว่าถ้าหากคุณไม่ขยันขันแข็งคุณมีเกณฑ์จะเสียเงินนะคะมันเหมือนกับว่าเป็นการฟาดเคราะห์ของเราถ้าเราไม่อยากสูญเสียเงินถ้าเราไม่อยากเจออะไรร้ายๆเราจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจเราจะต้องแบกภาระเราจะต้องทำภารกิจของเราอย่าง ขยันขันแข็งเราจะต้องมีการทำอะไรที่เหนื่อยยากลำบากกายจนบางทีเกิดภาวะแบบเหนื่อยล้าของเราแต่ว่าเราจะได้ดี มันเป็นการชดเชยที่แบบ อะไรบางอย่างที่เราจะต้องแบกภาระมฤตยูทับตัวอย่างนี้นะคะ อะไรบางอย่างที่เราจะต้องเจอสถานการณ์ที่แบกภาระ แต่เราจะได้ดีอย่างแน่นอนมฤตยูจะให้รางวัลอันยิ่งใหญ่แก่เรา รับเอามาเลยเงินก้อนใหญ่มาอยู่ในมือคุณนะคะ ความภาคเพียร ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณจะส่งผลเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และชีวิตที่ผาสุกนะคะ เงินทองก็จะอยู่ในมือของคุณ และคุณจะเริ่มมีความมั่นคงไปในระยะยาวๆนะคะ คุณอาจจะมีความหงุดหงิดอะไรบ้างแหละในชีวิต แต่คุณจะผ่านพ้นไปได้เป็นอย่างดีด้วยความเมตตากรุณาของตนนะคะ อันนี้ดีมากๆเลย เรามาดูไพ่ Oracle แนะนำอะไรชาวพฤษภลัคนาพฤษภบ้างคะ มาดูกันเลยค่ะ ไพ่ Oracle ญาณโลกจะบอกอะไรชาวพฤษภบ้างคะ สมาธิเหมือนที่เอฟบอก <laughs> วันที่เอฟบอกเลยว่าคุณจะต้องจัดการกับอารมณ์ของคุณให้ดีๆ เพราะว่ามันจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจปุตตะนะคะ ภพปุตตะไม่ได้แปลแค่บุตรบริวารอย่างเดียว ไม่ได้แปลว่าเป็นความรักอย่างเดียว แต่แปลถึงเรื่องของ ใจที่สบายใจ ใจที่มีความสุขด้วย แปลว่าความสุข แปลว่าความชื่นมื่นในหัวใจด้วย คุณน่ะจะเจออะไรที่จู้จี้จุกจิกจ๊อกแจ๊กอะไรตลอดเวลากระทบใจของคุณ แล้วเพื่อให้คุณฝึกสมาธิน่ะ เพื่อให้คุณฝึก จิตวิญญาณแห่งการไตร่ตรองว่า เอ๊ะ เราควรจะไปตระหนกตกใจหรือเปล่ากับเหตุการณ์นี้ เราควรจะไม่รับผิดชอบหรือเปล่า เราควรจะไปโกรธแค้นหรือไปหงุดหงิดหรือไปแบบทำอะไรอะไรเพื่อเป็นการแบบเอาให้สะใจไหม หรือเราจะใจเย็นเมตตา แล้วหัวใจของเรามันผ่องใสร่มเย็นในหัวใจนั่นแหละ นั่นแหละวิธีการทำสมาธิพุทธสัมมาสมาธิอย่างแท้จริงนะคะ โดยการใช้ชีวิตในแต่ละวันแบบเบิกตาลืมตาไม่ใช่สะกดกลั้นแต่เป็นการเข้าใจทำความเข้าใจในสถานการณ์แล้วก็ ทำความเข้าใจได้ก็ผ่อนคลายสบายใจและก็แบบ ดำเนินชีวิตไปด้วยความสบายใจต่อ <laughs> ต่อจากนั้นนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังปิดทองหลังพระค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ทำความดีในช่วงนี้ในแบบที่ ไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะได้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นการสร้างบุญสร้างกุศล เช่นทำงานที่สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ หรือมีเงินอะไรคุณก็แบ่งบริจาคเล็กน้อยตามกำลังความสามารถ หรือเกื้อกูลอะไรใครแล้วไม่ได้เปิดเผยตัวไม่ได้โชว์ถึงความใจบุญสุนทานของคุณ แต่ส่งผลให้ชีวิตของคุณในอนาคตราบรื่นไปในระยะยาวๆนะคะ คุณจะมีดวงชะตาที่แบบ คุณจะมีดวงชะตาที่ถูกเกื้อกูลไปในระยะยาว ก็จะมีคนที่อยากอุปถัมภ์ค้ำชูคุณในแบบที่ไม่ได้อยากเรียกร้องอะไรจากคุณเลย คุณจะทำดีกับคนอื่น คุณจะมีเมตตาต่อผู้อื่นในแบบที่ไม่แสดงตัวตน คุณก็ย่อมจะได้รับผลบุญผลกุศลมาคุ้มครองดวงชะตาและเกื้อหนุนให้คุณอยู่ดีมีสุข มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญในแบบที่ผู้คนก็ไม่ได้อยากเรียกร้องอะไรจากคุณเช่นเดียวกันนะคะความควบคุมสภาวะอารมณ์ให้ดีๆ นี่แหละคุณจะเจอสถานการณ์ทดสอบสภาวะอารมณ์มากมายนะคะ ให้ต้องควบคุมแล้วคุณจะรู้เลยว่าฐานบุญของคุณสูงนะคะ นี่ฐานบุญมาถึงแล้ว โอ้ตายายแล้วมีเกณฑ์จะเจอคู่ที่เป็นคู่แท้จากอดีตชาติด้วยนะคะ เป็นคู่ทายาย เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันมาเนิ่นนาน เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันมาแบบเนิ่นนาน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักเช่นนี้นะคะ ไพ่บอกคุณว่าบางทีก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเร็วๆนี้ หรืออาจจะยังไม่ได้พอใจในห้วงแห่งความรักเร็วๆนี้หรอก แต่ว่าทุกอย่างกำลังจะเลื่อนไปสู่การลงหลักปักฐานในอนาคตอันใกล้นะคะ เพราะว่าลายนี้ภพปุตตะความรักยังไม่ค่อยได้ดั่งใจ ไพ่บอกชาวพฤษภว่าความรักยังไม่ค่อยได้ดั่งใจ แต่มันกำลังจะไปสู่ความเป็นสุขลงหลักปักฐาน และมีความรักที่อบอุ่นร่มเย็นเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ทุกอย่างกำลังเคลื่อนคล้อยไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วพวกอาการที่พุ่งเข้าสู่คุณความหงุดหงิดความไม่ได้ดั่งใจนานาประการคุณจะควบคุมได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วคุณจะได้รู้เลยว่าจิตใจของคุณอยู่ในระดับที่คุณ จะภาคภูมิใจในตัวเองนะว่าฉันสามารถจัดการกับอารมณ์ของฉันได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ มาดูสำรับนี้บ้างค่ะ Finding พบหาแล้วก็เจอ ค้นพบความสุขในจิตใจ Confident ความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็พลังจิต <laughs> ตาที่3มีแต่เรื่องของพลังจิตพลังใจเลยนะคะ ชาวกอง ไม่ใช่ชาวกอง ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ คุณน่าจะไม่ได้วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณเท่าไหร่หรอกนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องเผชิญในเดือนนี้ก็คือใจที่ผ่องใสร่มเย็นของคุณจะถูกทดสอบเป็นระยะระยะจากเหตุการณ์ สถานการณ์ที่พอจะพุ่งเข้าหาคุณได้ เพื่อให้คุณขัดเกลาตัวเองไปเรื่อยๆ ขัดเกลาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะพบความสงบที่แท้จริงของจิตใจ คุณจะพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ แล้วคุณจะรู้เลยว่า โอ้ ฉันนั้นแบบ รู้แล้วแหละว่าจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะคิดแบบไหน ฉันจะทำแบบไหน ฉันจะดำเนินชีวิตไปด้วยอารมณ์แบบไหน ฉันไตร่ตรองและฉันวิเคราะห์ได้แล้วว่าสมัยก่อนที่ฉันเคยอารมณ์ร้อน อารมณ์ร้าย ปะฉะดะ <laughs> อะไรแบบนั้น แล้วก็โกรธได้ทุกอย่าง แล้วก็แบบถ้าเกิดไม่พึงพอใจฉันก็จะแบบแสดงเลย เอาให้สะสมหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ฉันโชคร้ายนี่นา ช่วงชีวิตช่วงนั้นที่ฉันพยายามควบคุมดวงชะตามากเกินไปที่ฉันอยากได้มากเกินไปที่ฉันแบบ ทำอะไรเพื่อให้ได้ดั่งใจตัวเองมากเกินไป ฉันไม่เคยได้ดั่งใจและฉันเจอแต่สถานการณ์ที่แบบ ร้ายๆกับฉันทั้งนั้นเลย แต่พอฉันเปลี่ยนตัวเองมาอยู่ในจุดนี้ ที่ฉันพบความสงบใจ ที่ฉันใช้ความเมตตาเป็นตัวตั้งตัวตีในการดำเนินชีวิต แล้วฉันก็หาทางออกเจอด้วยความแบบอ่อนโยน แต่เข้มแข็งอะไรแบบนี้ ทำให้ฉันค้นพบเส้นทางชีวิตที่ สุขกายสบายใจของตัวเอง ความเป็นอยู่ที่พบทางสุขสว่างแล้วอะไรแบบนั้นนะคะ ฉันไม่โหยหาอีกต่อไปแล้ว ฉันรู้แล้วว่าฉันจะใช้ชีวิตแบบไหน โชคชะตาอาจจะรอเวลาให้คุณเติบโตมาถึงจุดนี้เพื่อส่งสิ่งดีๆให้คุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินที่มั่งคั่ง ความรักที่ยั่งยืนให้กับคุณจะได้อยู่ด้วยกันจนแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ Daydream ห้วงแห่งความฝัน ฝันกลางวัน โอ้ ความแตกต่าง different commitment โอ้โห อะไรกัน ความแตกต่างที่ลงตัว คุณจะเจอใครบางคนที่ เอฟจะต้องขยายความ different effort ความพยายาม ความภาคเพียรพยายาม คุณจะเจอใครบางคนที่มีความแตกต่างจากคุณอยู่บ้างนะคะ มีความคิดที่แตกต่างจากคุณอยู่บ้าง แต่เขาเป็นความรัก ในแบบอุดมคติของคุณน่ะ คุณเคยปรารถนาอยากได้ความรักแบบไหน อยากเจอคนที่รักคุณด้วยใจจริง อยากเจอคนที่เอาใจใส่ดูแล อยากเจอคนที่ เป็นที่พึ่งทางอารมณ์ให้กับคุณได้ คนที่คุณจะรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้อยู่ใกล้ๆเขา คนที่คุณจะรู้สึกมั่นคงทางจิตใจเมื่อได้อยู่ใกล้ๆเขา คุณเคยฝันอยากได้เขา คนนั้นมาอยู่เคียงคู่ คุณจะได้ และเขาจะพยายามทุกอย่างเพื่อเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ แต่เขาจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณอยู่บ้าง เป็นคนแตกต่างที่ตรงตามความฝันของคุณน่ะ จะไม่เหมือนคุณ จะมีความคิด อะไรแบบบางอย่าง บางคนก็คิดเหมือนกันนั่นแหละนะคะ ทัศนคติก็เป็นไปในทิศทางที่อยู่ใกล้กันได้ แต่อาจจะรูปลักษณ์ต่างกัน <laughs> รูปลักษณ์ภายนอกต่างกันน่ะ จะมีความแตกต่างอะไรบางอย่างน่ะที่ต้องต่างกัน แต่เป็นคู่แท้ แล้วก็เป็นไปตามความปรารถนา ความพึงใจ ความสุขของคุณนะคะ คุณจะเจอคนที่มีความแตกต่างภายนอกน่ะนะคะ แตกต่างทางภายนอก มีเอกลักษณ์ภายนอกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ว่าเป็นไปตามความรักที่คุณสมปรารถนานะคะ ด้วยว่าเหตุว่าจิตใจพื้นเพเบื้องลึกนะ <laughs> พื้นเพแห่งจิตใจเบื้องลึกภายในเป็นคนเหมือนกัน แค่ภายนอกที่ต่างกัน อะไรเช่นนั้น แล้วเขาจะพยายามเพื่อที่จะมีคนในชีวิต ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ความรักที่อบอุ่นร่มเย็นและมั่นคงกับคุณ คอมมิตเมนต์ ดูสิคะ แหวนแต่งงานมาแล้วนะ นี่คือการสร้างรากฐานดวงชะตาที่คุณจะได้อยู่ครองคู่กับคู่ที่มีฐานบารมีฐานบุญร่วมกัน บางคนเจอความรักที่แตกต่าง คู่ครองที่แตกต่าง มองภายนอกผู้คนก็รู้สึกเลยว่าไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทำบุญทำฐานมันทำฐานบารมีมาร่วมกัน ทำฐานบุญเป็นคู่บุญคู่บารมี ไพ่จักรพรรดิแล้วก็ไพ่จักรพรรดินีมาร่วมกันน่ะ คุณจะอยู่ใกล้กันแล้วคุณจะรู้สึกสนิทสนมชิดเชื้อพบหาคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วอบอุ่นในหัวใจ สนิท แนบชิดกันอยู่ใกล้ๆกันคุยกันอะไรเข้ากันได้ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเคยสร้างสิ่งดีๆมาร่วมกัน อาจจะแตกต่างแค่เพียงภายนอกหรือลักษณะการแสดงออกเอกลักษณ์ประจำตัวอะไรไม่เหมือนกันอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนที่ได้อยู่ใกล้ๆกัน คุณจะรู้เลยว่ากระแสจิตของคุณเหมือนกัน ความเมตตากรุณานั้นเหมือนกัน ความเกื้อกูล ความเป็นผู้ให้ ความอบอุ่นร่มเย็นในจิตใจนั้นมีส่วนคล้ายกันถึงได้มีคอมมิตเมนต์ตรงกันดังนี้นะคะ มาดูสำรับสุดท้ายค่ะ คุณจะเจอแล้วหนทางไปสู่มหาสมบัติของคุณ Treasure Island บอกแล้วว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คุณมีฐานบุญใหญ่ที่จะอยู่อย่างมีความสุขความสบายใจ คุณจะมีฐานบุญที่เป็นแบบดวงชะตาที่จะต้องได้ทรัพย์สริงคารสมบัติพัสถานมากมายนะคะ Treasure Island เกาะมหาสมบัติน่ะ คุณแค่ต้องเจอรอบบารมีตาที่3แบบเปิดรอบบารมีให้คุณคว้าเอาสมบัติดั้งเดิมที่คุณสร้างเอาไว้มาใช้ได้ คุณจะได้สมบัติมาในเมื่อเวลาที่คุณแบบโตและตื่นรู้แล้ว คุณคุ้มครองสมบัตินั้นได้ คุณถึงจะได้ของเก่าคืนกลับมานะคะ ใช่เลยแหละ ใช่เลย โดนใจแน่นอน mending mending การซ่อมแซม ก่อนที่คุณจะได้สมบัติคุณต้องรู้วิธีรักษาสมบัติ ก่อนที่คุณจะได้ความรักคุณต้องรู้วิธีประคับประคอง อบอุ้ม ปกป้องและเมตตากับความรักคู่ของคุณก็เหมือนกัน อุ๊ยดีงามมาก คุณจะเจอคู่รักที่เข้ามาเกื้อกูลคุณแล้วรักคุณพร้อมอุทิศตนเพื่อคุณได้ แล้วอยู่ด้วยกันคู่แท้เป็นคู่แท้คู่บารมีที่สร้างสรรค์เป็นคู่สร้างคู่สมสิ่งดีๆร่วมกันมาเป็นปู่ย่าตายายร่วมกันมา เคยสร้างฐานบุญฐานบารมีเคยปิดทองหลังพระ เคยทำสมาธิร่วมกันมาเคยเกื้อกูลมามากมายแล้วเขาเมื่อพบคุณแล้วรักคุณผู้เดียวเท่านั้น รักคุณแบบอุทิศตนรักคุณแบบภักดีต่อคุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายาม คุณจะรู้สึกเลยว่าคนคนนี้รักคุณในแบบที่คุณไม่ต้องทำอะไรให้เขา เขาเอากุศลรักเก่าที่คุณเคยสร้างต่อเขาจนแก่ชราเมื่อชาติภพก่อน มารักคุณจนหมดใจในชาตินี้ และชาติภพนี้คุณก็ยังจะมอบสิ่งดีๆบำรุงความสุขให้กับกันและกันถนอมใจเกื้อกูลเอื้อเฟื้อนะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่เมตตาต่อกันและกันอย่างที่สุดนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น อาจจะยังไม่ได้เห็นในช่วงเดือนนี้ เพราะว่าไพ่บอกว่าคุณยังต้องรอคอยก่อนนะคะสี่ถ้วยอีกไม่นานคุณจะได้เห็น เพราะนี่คือการสร้างรากชะตาและฐานบุญเพื่อไปสู่จุดๆนั้นนะคะ ดีงามมากๆเลยสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เพื่อนๆชาว กองไม่ใช่กอง <laughs> ชาวพฤษภ ลัคนาพฤษภเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ